สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับกลับมาสู่ uza14 วันนี้ก็มาต่อกันเหมือนเดิมกับสปอยหนังโคตรโม้ในภาพยนตร์เรื่อง The God of Mountain เทพเจ้างูอู้หูตัวใหญ่ๆกราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยิกกระดิกกระดีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เรายังไม่ไปไหนเรายังอยู่กับภาพยนตร์จีนที่ผมได้คัดเลือกมารับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยกาวจัดๆเลยขอบอกเพราะทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีทั้งซับภาษาไทยและซับภาษาอังกฤษมโนล้วนๆเอ้าแล้วแบบนี้แอดดูไปได้ยังไงอ่ะก็ดูไปอย่างนั้นแหละครับแล้วก็มโนเนื้อเรื่องเอาเอง <laughs> บอกเลยว่าบันเทิงได้คราวนี้เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่ผมเคยทำไอ้เรื่องแต่งเรื่องเองเนี่ยเคยสปอยมาแล้วไม่เชื่อลองไปหาคลิปเก่าๆดูนะฮะก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนเหมือนกันแต่รู้ว่ามันแน่นอนก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะสำหรับใครที่รับความกาวไปสุดโม้ของผมไม่ได้คุณจะเจอกับความมั่วล้วนๆของผมในคลิปนี้ถ้าไม่อยากให้ความฉลาดของตัวเองลดลงเนี่ยปิดคลิปนี้ไปเลยล้อเล่นยังไงก็ดูกันเถอะอาจจะชอบก็ได้นะ <laughs> คำเตือนคลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมองซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับและเรื่องราวของ God of Mountain มันเริ่มขึ้นที่หุบเขาในตำนานแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหุบเขาเปียงจีซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด นายพรานสองพี่น้องยังหลีเหี่ยวและเปี่ยวหลีกำลังออกไล่ล่าหมูป่าตัวขนาดยักษ์โดยวิชากังฟูที่สืบทอดมาจากตระกูลก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่การล่าครั้งนี้จะออกมาธรรมดาโอ้โหดูซะก่อนล่าสัตว์ยังไงให้โลกจำฮึดยืดนี่ทำไปบอกว่าล่าหมูป่าอยู่กูนึกว่าพวกมึงเนี่ยกำลังฆ่าธานอสนะเนี่ยแต่ทว่าเจ้าหมูป่านั้นมันรู้จุดอ่อนของสองนายพรานสุดเก่งนี่เป็นอย่างดีมันจึงพยายามวิ่งตรงเข้าไปยังตัวของเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังเล่นปั่นจิ้งหรีดอยู่ที่ลานกว้างของป่าซึ่งเด็กน้อยคนนี้เนี่ยก็เป็นลูกชายของคนเป็นพี่อย่างหลีเหี่ยวซึ่งก็แทบจะมาไม่ทันการซะแล้วพออีกนิดเดียวเจ้าหมูป่าเนี่ยก็จะชนเด็กน้อยจนหงายกลิ้งแต่ทว่าในตอนนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้นพอได้มีงูโคตรยักษ์ได้โผล่เข้ามาและใช้หางฟาดเจ้าหมูป่าตัวนั้นจนกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตรและนายพรานทั้งสองคนก็พบกับภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นมาก่อนนั่นก็คือโคตรงูตัวนี้ได้กำลังพูดคุยกับไอ้เจ้าพญาหมูป่าว่าอย่ายุ่งกับเด็กคนนี้นะรีบถอยไปซะถ้าไม่อยากกลายเป็นลาบหมูเจ้าหมูป่าได้ยินอย่างนั้นก็รีบแจ้นหนีทันทีท่านพี่หลีเหี่ยวจึงรีบพูดออกมาว่าไม่ผิดแน่นี่คือเทพิทักษ์หุบเขาในตำนานราชางูสเนกกิดื้อผู้ครองอัญมณีสวรรค์ที่มาจากการบำเพ็ญตบะของมังกร100ชาติแต่ทว่าพูดอวยโคตรงูยังไม่ทันจบจู่ๆไอ้เจ้าเทพงูตัวนี้ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาจนทั้งสองพี่น้องเนี่ยทำอะไรไม่ถูกแต่ทว่าเด็กน้อยนั้นกลับยื่นมือออกไปเพื่อหยุดเจ้าเทพงูจนมันรู้สึกว่ามือเด็กนี่มันนิ่มจุงจึงยอมปล่อยทั้งสามคนไปแต่โดยดีท่านพี่หลีเหี่ยวเห็นอย่างนั้นจึงรีบพาลูกและน้องชายคุกเข่าเพื่อกล่าวขอบคุณ ราชาแห่งหุบเขาว่าต่อจากนี้พวกเราจะไม่ล่าสัตว์ในเขตของท่านอีกแล้วขอรับดีมากเพราะเกรงใจข้าสินะเปล่าขอรับเพราะช่วงนี้หมูมันแพงแต่แล้วเทพงูก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพังเพราะที่ใกล้ๆนั้นได้มีกลุ่มทหารจากวังหลวงกำลังแอบซุ่มโจมตีเจ้าเทพโคตรงูอยู่ในป่าเพื่อจะฆ่ามันและชิงอัญมณีไปขุนนางรายหนึ่งจึงรีบสั่งให้พวกพลทหารรีบยิงผาหน้าไม้เพื่อฆ่างูซะก่อนที่จะมีลูกธนูพุ่งเข้าไปจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มเจ้าโคตรงูจนร้องอะฮะอะฮะก่อนที่ตัวของมันจะลงไปนอนกลิ้งกับพื้นทันใดนั้นขุนนางรายนั้นก็สั่งให้กลุ่มนินจาที่มาจากบ้านโอโหเฮเข้าไปซ้ำให้มันตายซะเพราะถ้ามันเป็นเทพงูจริงๆแล้วก็แค่นี้เนี่ยมันคงไม่จอดง่ายๆแน่เหล่านินจาโอโหเฮที่กำลังค่อยๆเข้าไปเพื่อง้างดาบฟันให้สุดซอยก็พบว่าเทพงูนั้นมันได้หลอกพวกนินจาให้เข้าไปไกลๆก่อนที่จะโผล่มาเขมือบและอัดเหล่านินจาจากหมู่บ้านต่างแดนโอโหเฮจนตายเกลี้ยงและพอขุนนางคนนั้นเห็นความร้ายกาจของเทพงูก็ถึงกับสติแตกวิ่งหนีเอาตัวรอดยกเว้นแต่เพียงหัวหน้าของเขาที่เป็นลูกลุงมั่มเอ้ยไม่เกี่ยวที่ได้แอบดูอยู่ในพุ่มไม้ก็คิดที่จะใช้วิชาที่มาจากฝ่ายมารอย่างฝ่ามือยมทูตตัดปาบจากระยะไกลเข้าไปที่หน้าของโคตรงูจนหน้าหงายเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงฝ่ามือโคตรบรรลัยขนาดนี้เจ้าเทพงูก็เลยเสียท่าถูกจับอยู่ในแหจนมันร้องเอ่งเอ่งสองพี่น้องนายพรานที่แอบซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็เห็นว่าถ้าปล่อยไว้ท่าจะไม่ดีซะแล้วสองพรานผู้ยิ่งใหญ่ยังลีเหียวและเปี่ยวหลีก็โผล่เข้าไปขัดขวางพวกทหารจากวังหลวงไว้โดยวิชายิงธนูที่ระดับฮอกอายยังเรียกพี่ Guardian of Galaxy ยังร้องเหวอไงละมึงพลิ้วขนาดนี้คลินบาตันเห็นยังต้องมาขอร้องเรียนวิชาและด้วยความเก่งกาจของสองพี่น้องก็ทำให้เทพงูนั้นเป็นอิสระอีกครั้งและตอนนี้ก็พร้อมห้ำหั่นกับผู้ลุกลานผู้อาจหาญมาทำร้ายพวกเขาแต่ทว่าท่านพี่อย่างหลีเหี่ยวนั้นกลับถูกวิชาฝ่ามือยมทูตส่องจากระยะไกลเข้าไปกลางอกจนถึงกับกระอักเลือดล้มหน้าแหกไปในที่สุดน้องเปียวหลีเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับร้องออกมาว่าท่านพี่ใครหน้าไหนมันช่างกล้าเล่นสกปรกกูเองอย่าเอ็ดไปนะจ๊ะท่านพี่หลีเหี่ยวจึงบอกให้น้องชายรีบไปพาลูกของเขาหนีไปซะก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะสายเกินไปเปียวหลีจึงรับปากและจะดูแลลูกของท่านพี่ให้เติบใหญ่เป็นคนดีเหมือนกับวลีของนายก กูจะเชื่อมันได้ไหมเนี่ยเมื่อเห็นว่าน้องชายจากไปแล้วหลี่เหี่ยวก็พยายามเข้าต่อสู้เพื่อขัดขวางกลุ่มนินจาจากหมู่บ้านโอโหเฮไม่ให้มาทำร้ายโคตรงูได้แต่สุดท้ายเขาก็โดนลุมกระทืบจนหน้าหงายอยู่ข้างต้นไม้นั่นเองทางฝั่งเทพงูที่พอฟื้นพลังและกำลังวังชาขึ้นมาได้ก็เข้ามาจัดการกลุ่มของนินจาจนเพ่นกระเจิงกลับไปฟ้องนารุโตะแทบไม่ทันและก่อนที่หลี่เหี่ยวจะตายเนี่ยเขาก็ได้พูดฝากฝังให้เทพงูช่วยปกป้องลูกชายของเขาจากอันตรายทั้งปวงด้วยเทพงูเนี่ยก็พยักหน้าหงึกๆและบอกกับเขาว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปเด็กน้อยผู้นี้จะได้รับพลังแห่งอัญมณีของมังกรนักพจน์แต่ว่ามันต้องเอ้าตายซะแล้วไอ้มนุษย์ไอ้ยา ฉันยังพูดไม่จบเลย ทางด้านหัวหน้าจับงูอย่างหลงปี่ผู้ฝึกวิชายมทูตก็นำเอาเรื่องที่พวกเขาทำงานล้มเหลวมารายงานจนถูกสังหารตายไปคนหนึ่งโดยเจ้าของนครสุดชั่วร้ายอย่างคุณนายสมชายผู้เป็นอาจารย์ของหลงปี่ด้วย
ถ้าตัวทำงานพลาดอีกแล้วก็ตัวจะไม่ได้เคล็ดวิชาลับสุดยอดเข้าใจไหมฮะ
หลงปี่ก็รับปากว่าคราวนี้จะไม่ทำให้เก๊ผิดหวัง2 ปีต่อมาสาวสุดน่ารักคนหนึ่งที่อยู่ในชุดสีส้มก็กำลังไปซื้อยาณที่ร้านยาของหมอนัท
หมอนัทหมอมียาแก้ฝีแก้หิดแก้ฝีดแก้ฝีไหม
หมอนัทจึงตอบอ้าหมวยอ่ะซื้อลาปลาทำมาตั้งเยอะแยะ
กูมาซื้อยาไม่ใช่ซื้อลาอย่ามึนดิหมอ
ไอ้ยากวงลิงอย่างนี้เดี๋ยวจับทางเมียแม่งเลยเมื่อสาวน้อยได้ยาแล้วเธอก็รีบตะบึงกลับไปหาคุณพ่อที่กำลังป่วยเพราะข้อเข่าไม่ดีแต่ทว่าในระหว่างทางก็มีจิตรกรรายหนึ่งมาขายภาพวาดของเทพมังกรในตำนานที่กล่าวกันว่ายามใดที่เก็บลูกแก้วครบ7ลูกจะสามารถขอพรอะไรก็ได้ไอสัตว์พอดคุ้นๆนะเนี่ยสาวน้อยเห็นว่าไอหมอนี่ฝีมือห่วยแตกคิดจะมาหาแดกหลอกชาวบ้านเธอจึงจัดการหยิบพู่กันมาปาดซ้ายปาดขวากลายเป็นรูปเทพมังกรผู้พิทักษ์หุบเขาเปียงจีแถบนี้จนพ่อหนุ่มจอมยุทธชุดขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเดินเข้ามาพบเข้าก็ถึงกับประทับใจและจะขอซื้อภาพวาดใบนั้นเพื่อเอาไปทำทิชชู่เช็ดก้นแต่แล้วจู่ๆแม่สาวน้อยคนนี้ก็ถูกเรียกจากเพื่อนบ้านว่าชิงชิง
เตี่ยหนูอาการแย่แล้วนะรีบเอายาไปให้เตี่ยเร็ว
และเธอก็รีบวิ่งไปดูแลพ่อที่บ่นเจ็บหัวเข่าเหลือเกินชิงชิงก็เลยถามกับคุณพ่อว่าคงนึกถึงตอนสมัยหนุ่มๆที่เป็นพรานออกล่าสัตว์ป่าอยู่ละสิคุณพ่อของเธอก็ตอบว่าใช่แล้วเมื่อก่อนพ่อล่าสัตว์กับลุงของเจ้าจนได้กระต่ายมาต้มยำเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านได้และเมื่อลุงแกเสียไปจนฝากฝังอาหลีให้พ่อเลี้ยงเขาให้เติบใหญ่เป็นคนดีแต่พ่อก็ทำเขาผิดหวังเพราะสุดท้ายแล้วก็มีโจรลักพาตัวอาหลีไปจนตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้นี่ถ้าไม่โดนธนูปักเข่าแล้วก็พ่อคงจะตื้มหน้ามันจมดินแล้วและใช่แล้วครับพ่อของจิงฉิงเนี่ยก็คือน้องชายของหลีเหี่ยวอย่างเปียวหลีนั่นเองส่วนแม่นางจิงฉิงเนี่ยพอเข้านอนก็เอาแต่คิดพร่ำเพรื่อถึงชายหนุ่มชุดขาวว่าช่างหล่อเหลาเสียนี่ไกลแต่เธอเองก็ยังมีคำถามในหัวว่าเขาเนี่ยใส่ไฮเตอร์ไปกี่ลิตรชุดถึงขาวสะอาดขนาดนั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องรีบไปถามเขาให้ได้แต่ฟ้าฝนดูเหมือนจะไม่เป็นใจพอพึ่งเข้าวัยสาวก็เอาแต่คิดหาผู้ชายซะแล้วพาแม่งเลยแล้วกัน
ไอ้คิดถึงผู้ชายก็ผิด
เช้าวันต่อมาด้วยความว้าวุ่นในจิตใจของวัยสรุ่นชิงฉิงจึงออกสะกดรอยตามพ่อหนุ่มสุดหล่อที่กล้าวใจเธอซะเหลือเกิน
หาเมียอยู่หรือยังไงข้าอยากรู้
จนตัวของเขาเนี่ยไหวตัวทันก็รู้หรอกนะว่าหน้าตาดีขนาดน้อง VBTS ยังเรียกว่าโอปป้าแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีสาวมาสะกดรอยตามขนาดนี้จึงฟาดกระบี่เฟียดจนหน้าเธอเกือบแหกอ้าวเจ้าเองหรอกเหรอซึ่งแม่นางสีฉิงก็รีบตะบี้ตะบันจีบหนุ่มโดยการยิงคำถามเป็นชุดว่าท่านมีเมียหรือยังท่านมีเมียหรือยังท่านมีเมียหรือยัง จนพ่อหนุ่มสุดหล่อถึงกับกลิววันนี้มันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย
อันนี้คืออะไรเหรอ
จะเฮ้ยยุ่งอยู่ได้
นี่ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามข้านะท่านมีเมียยัง
ตอนนี้ข้าหาแมลงกินไปหรือยังนะ
นี่ท่านจอมยุทธข้าอยากมีผัวช่วยข้าที
จนจอมยุทธท่านนั้นเนี่ยถึงกับรำคาญเลยแกล้งเดินไปชนเธอจนเกือบจะหน้าทิ่มแต่ทว่าเขาก็คว้าหมับไปที่มือของเธอก่อนจะดึงมาประคบและแน่นอนไอ้ท่านี้เนี่ยก็ถูกใจเธออย่างมาก <laughs> ถูกใจวัยรุ่น
กูไม่รู้ล่ะคืนนี้กูจะมีผัวให้ได้
ท่านจอมยุทธได้ยินอย่างนั้นจึงรีบเดินหนีแต่แม่นางสิงฉิงก็ยังตามไม่หยุดหย่อนและบอกว่าวันนี้เจ้าไม่รอดมือข้าแน่หยุดสักทีเถอะเนอะข้าชอบผู้ชายเอ๋ ซึ่งในระหว่างที่จอมยุทธท่านนี้กำลังออกแกะรอยหาอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองเขาก็ไปพบกับโคนอ้อยที่ขึ้นมาบนต้นไม้เขาก็รู้ความลับแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันคืออะไรเหรอท่านจอมยุทธ
ขนลักษณะเช่นนี้ขึ้นในที่ไม่ควรขึ้นมันจะต้องมีอะไรบางอย่างรีบไปกันเถอะ ตกลงมันคืออะไรวะและดูเหมือนว่ามันจะจริงอย่างที่ท่านจอมยุทธนั่นพูดเพราะตอนนี้เจ้าหลงปีฝ่ามือยมทูตได้เข้ามาจับพวกชาวบ้านเพื่อมาถามไถ่ตัวของเด็กชายที่หายตัวไปเมื่อ2 ปีก่อนทางหัวหน้าหมู่บ้านอย่างเปียวหลีก็จำหน้าไอ้หมอนี่ได้ดีเพราะมันคือคนที่ใช้ฝ่ามือฆ่าพี่ชายของตนแถมไอ้หมอนี่แหละที่เป็นคนลักพาตัวหลีกงไปจากเขาด้วยพวกชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นจึงลุกฮือเข้าต่อต้านแต่ก็ถูกมันชักดาบฟาดหน้าตายไปหนึ่งคนก่อนจะเริ่มบังคับให้พวกชาวบ้านไปเป็นกำลังเสริมในการล่าเทพงูในครั้งนี้เพราะทหารจากหมู่บ้านนินจาโอโหเฮไม่มาแล้วเพราะค่าลิขสิทธิ์มันแพงแต่ทว่าหลงปีนั้นกลับเดินไปเจอเจ้าจอมยุทธซึ่งเขานั้นรู้จักดีเพราะไอ้หมอนี่คือมือปราบปีศาจที่มาจากกงหยางมีชื่อว่าหลงกลพร้อมกับทักทายเขาว่านี่เจ้าก็มาล่าเทพงูเหมือนกันฉะนั้นเหรอแต่แม่สาวน้อยจริงๆนั้นพอเห็นคุณพ่อถูกจับเป็นตัวประกันก็รีบวิ่งเข้าไปหาคุณพ่อแต่ก็ถูกเจ้าหลงปีสัตว์กระเด็นกลับมาพร้อมกับฆ่าชาวบ้านไปหนึ่งคนหลงกลพอเห็นอย่างนั้นก็สังเกตเห็นว่าอาการของมันไม่ค่อยจะดีนักแกฝึกวิชาฝ่ามือยมทูตสินะถึงแม้จะเป็นวิชาที่แข็งแกร่งแต่ก็แลกมากับชีวิตของผู้ใช้จึงทำให้เจ้าหลงปีนั้นยิ้มออกมาและบอกว่านี่แหละเป็นวิธีที่ข้าจะพิชิตฝ่ามือยมทูตได้นั่นก็คือมณีที่อยู่บนหัวของเทพงูยังไงล่ะและเวลาของข้าก็เหลือไม่มากแล้วเพราะครั้งนั้นข้าได้จับเด็กคนหนึ่งมาล่อโคตรงูมันก็จัดการทหารของข้าเสร็จสิ้นและยังเอาตัวเด็กไปด้วยในคราวนี้ข้าจะฆ่ามันกับมือเองทันใดนั้นเปียวหลีที่จำหน้าหลงกลได้ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาและกล่าวว่านี่เจ้าคือหลานข้าอย่างนั้นเหรอนี่เจ้าหลีกงใช่ไหมเทพงูเลี้ยงเจ้าจนเติบใหญ่ได้2 ปีไม่อยากจะเชื่อและด้วยความที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าหมดบทลุงของแกแล้วเจ้าหลงปีจึงจัดการสั่งให้ทหารฆ่าเปียวหลีทิ้งซะหลีกงพอเห็นว่าท่านน้าของตัวเองถูกฆ่าตายอีกรอบจึงระเบิดพลังขั้นสุดยอดออกมาพร้อมกับเรียกเทพงูออกมาด้วยและกล่าวกับไอ้เจ้าหลงปีว่าข้าใช้ชื่อปลอมว่าหลงกลมานานจนบางครั้งข้าก็หลงลืมว่าตัวข้าเป็นใครแต่เทพเจ้างูก็ย้ำกับข้าเสมอว่าตัวของข้ามาจากอนาคตเพื่อมาล้างแค้นให้กับคนที่ฆ่าพ่อของข้าแต่เดี๋ยวนะ นี่เจ้าคือเด็กคนนั้นเหรออ้าวโหยหักมุมสัตว์แม่งมีย้อนเวลาเหมือนอเวนเจอร์ด้วยหลงปีพอเห็นอย่างนั้นจึงกระชากโต๊ะจิงฉิงมาหมายจะฆ่าให้ตายคามือเพราะถ้าแกเป็นเด็กคนนั้นจริงๆนางนี่ก็มีศักดิ์เป็นพี่สาวของเจ้าข้าจะฆ่ามันทั้งโคตรให้ตายตามตกกันไปเลยเทพงูที่ไม่อยากให้ชิงฉิงตายเพราะกลัวว่าลูกชายบุญธรรมอย่างหลีกงนั้นจะสูญเสียทุกคนในครอบครัวจึงยอมมอบอัญมณีให้กับไอ้เจ้าหลงปีหลีกงที่เข้าไปขัดขวางก็ไม่สามารถสู้พลังของฝ่ามือยมทูตได้ส่วนเจ้าหลงปีเองก็ยังไม่ทันที่จะได้ใช้พลังของอัญมณีตัวของมันก็ถูกหักหลังจากจอมมารสมชายที่รอเวลานี้มานานแล้วมันจึงจัดการแย่งอัญมณีมาและกลืนลงท้องพร้อมกับสำเร็จเคล็ดวิชาฝ่ามือยมทูตและขนานนามชื่อใหม่ให้กับมันว่าฝ่ามือพญายม เดี๋ยวนะมาต่างกันตรงไหนวะส่วนเจ้าหลงปีที่กำลังจะตายจากพิษของวิชาที่ตัวเองร่ำเรียนมาก็ถูกลี่กงเนี่ยพุ่งเข้าไปใช้ท่าไม้ตายหมัดตุ๋ยเท่าไหร่นายถึงจะพอใจซัดตุเบะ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 จนมันถึงกับกากเลือดและหมดบทไปเพียงแค่นั้นทางด้านพญามารสมชายเองก็เข้าจัดการทุกคนแบบไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตัวเองหรือฝ่ายชาวบ้านก็ถูกจัดการจนตายคาที่แม้แต่ลี่กงเองก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ถึงขนาดเทพเจ้างูที่ไหลซึ่งอัญมณีมังกรแล้วก็เปรียบดังเหมือนกับงูยางให้จอมมารนั้นกระทืบเล่น
ให้ยา เดียนจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าให้ไม่มีใครซ่าสู้ข้าได้
ด้วยความกระหยิ่มใจจอมมารสมชายจึงหยิบเอากระบี่ของเจ้าหลี่กงมาเพื่อจะสังหารเขาและเทพงูให้ตายสิ้นแต่ในขณะที่เขากำลังง้างดาบขึ้นไปบนฟ้านั้นก็ดันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ข้าจะครองโลกะเอ๊ะเงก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 
อาจจะอะไรวะหลี่กงเนี่ยก็ถึงกับงงว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่คนพากย์พอจะอธิบายได้ว่าเมื่อไรที่เกิดฟ้าฝนอย่าเอาของที่วับวับแวมแวมไปล่อสายฟ้านะจ๊ะเดี๋ยวจะมีสภาพเหมือนจอมมารเอาเอ้ยฟ้าผ่าตายเฉยเลยอย่างนี้ก็ได้เหรอและเรื่องราวของสปอยเรื่องนี้ก็จบลงอย่าง epic
บาย
And the other king, Gida Pamparakit, you with the rang, faster than my bullet. And the other king, Gida Pamparakit, you with the rang, I'm throw my bomb.